สวัสดีค่ะ เซลล์กุ๊กไก่นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมรถ สี่ ประตู แอล ดี เอ นะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มีสีเทาแลมโบสีใหม่นะคะ นี่วันนี้เราพามาชมสีบรอนซ์เงินนะคะ เรามีโปรโมชั่นแต่งให้ครบเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นนะคะ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีบรอนซ์เงิน สีขาวนะคะ แล้วก็สีใหม่ล่าสุดก็คือสีเทาแลมโบสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แต่งออกมาได้สวยแล้วก็เท่นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็